สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกท่านนะคะ ดิฉันนางรัศนันตันบริสุทธิ์ผู้อำนวยการกองการศึกษานะคะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา ต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะแล้วก็ในวันนี้เองทางกองการศึกษาได้จัดกิจกรรมประชุมออนไลน์นะคะโครงการปฐมนิเทศผู้ปกครองนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาลตำบลบางแพซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กในสังกัดเทศบาลตำบลบางแพเนี่ยมีทั้งหมดสี่แห่งค่ะค่ะสำหรับปีนี้นะคะก็จะแตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเรามีสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะแล้วก็รัฐบาลเองได้ออกพระราชกำหนด ในเรื่องของการดูแลเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะได้มีมาตรการควบคุมจำแนกพื้นที่อย่างเข้มแข็งและเร่งด่วนฉะนั้นเราก็จึงไม่สามารถจะประชุมผู้ปกครองได้ตามปกติได้นะคะซึ่งซึ่งทุกคนเองต้องเว้นระยะห่างทางสังคมที่เรียกว่า Social Distancing เทศบาลตำบลบางแพนำโดยท่านพานิชสืบผู้นายกเทศมนตรีตำบลบางแพนะคะแล้วก็คณะผู้บริหารเองได้ห่วงใยสุขภาพของทุกคนสถานการณ์เช่นนี้ทุกคนจะต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่นะคะที่เรียกว่า New Normal ในส่วนของกองการศึกษาแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเองได้มีการเตรียมความพร้อมไว้หลายด้านค่ะ ด้านอาคารสถานที่นะคะก็ได้มีการปรับปรุงเตรียมห้องเรียนให้เหมาะสมกับนักเรียนนะคะโดยมีการเว้นระยะห่างนะคะ หนึ่งถึงสอง เมตร ของวัสดุอุปกรณ์แล้วก็เรื่องของบุคลากรเนี่ยก็ได้มีการจัดสรรอัตรากำลังให้เหมาะสมกับนักเรียนนะคะแล้วก็ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยของของศูนย์พัฒนาเด็กของเรานะคะนักเรียนสามารถมาเรียนได้ทั้งวันนะคะเพียงเพียงแต่ว่าในช่วงระยะสองสัปดาห์แรกเนี่ยเราก็จะให้นักเรียนผู้ปกครองมารับนะคะในช่วง ตอน สิบสองนาฬิกานะคะทั้งนี้เทศบาลนะคะได้มีมาตรการในการเปิดสถานศึกษาระดับปฐมวัยในสังกัดเทศบาลตำบลบางแพปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ ค่ะสำหรับในช่วงเช้านะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะก็จะมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมินักเรียนนะคะถ้ามีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเนี่ยหรือมีไข้จามไอเนี่ยเราก็จะให้นักเรียนกลับบ้านนะคะนอกจากนั้นเราก็จะมีอ่างให้สำหรับนักเรียนและผู้ปกครองไว้ล้างมือนะคะแล้วก็ในส่วนของข้อสองคือเราจะมีการเข้าแถวโดยมีการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะข้อสามก็คือมีการจัดการให้มีการเล่นของเล่นนะคะคนละหนึ่งชิ้นต่อเด็กหนึ่งคนเท่านั้นนะคะแล้วก็ในการจัดกิจกรรมต่างๆนะเราก็จะเน้นการเว้นระยะห่างค่ะข้อสี่นะคะในเรื่องของการใช้สนามเด็กเล่นนะคะก็จะให้เล่นเป็นรายบุคคลและเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะให้ไปล้างมือทุกครั้งแล้วก็ล้างมือในช่วงของที่เข้าห้องน้ำออกมาก็ต้องล้างมือทุกครั้งค่ะข้อห้านะคะในเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยเราก็จะมีให้เด็กนั่งเว้นระยะห่างแล้วก็มีฉากกั้นนะคะสำหรับเด็กของแต่ละคนนะคะและในเรื่องของอาหารเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการปรุงปรุงสุกใหม่ถูกหลักโภชนาการนะคะแล้วก็มีภาชนะเป็นของตนเองนะคะแล้วก็หลังจากรับประทานอาหารแล้วเนี่ยเราก็จะให้เด็กเนี่ยล้างมือเป็นประจำทุกๆสองชั่วโมงค่ะ ข้อหกนะคะด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมทางเทศบาลนะคะได้ประสานให้กองสาธารณสุขของเทศบาลนะคะมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับศูนย์เด็กเล็กในสังกัดเทศบาลตำบลบางแพทั้งสี่แห่งนะคะในส่วนของห้องเรียนห้องรับประทานอาหารแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคุณครูก็จะเป็นคนทำความสะอาดนะคะอย่างสม่ำเสมอค่ะข้อเจ็ดนะคะด้านบุคลากรนะคะทางกองการศึกษาได้จัดสรรอัตรากำลังนะคะในส่วนของคุณครูเนี่ยหนึ่งต่อสิบนะคะ ก็คือคุณครูหนึ่งคนต่อเด็กสิบคนแล้วก็ในส่วนของห้องเรียนก็คือหนึ่งห้องก็ไม่เกินสิบห้าคนค่ะในด้านของผู้ปกครองนะคะก็อยากให้ผู้ปกครองเนี่ยเตรียมเครื่องใช้ส่วนตัวของเด็กมานะคะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะคะแล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้านะคะมาเปลี่ยนให้เพียงพอในแต่ละวันนะคะหลังจากนั้นก็ถ้ากลับไปบ้านแล้วก็อยากฝากในเรื่องของการนำเครื่องใช้ส่วนตัวของน้องเนี่ยไปทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ฝากอีกเรื่องคือในเรื่องของการที่เมื่อเด็กมีอาการเป็นไข้ไอจามหรือมีน้ำมูกนะคะก็ไม่อยากให้ผู้ปกครองนำเด็กมาโรงเรียนนะคะแล้วก็เมื่อกลับจากโรงเรียนแล้วเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็คืออย่าพาเด็กไปในพื้นที่ที่มีชุมชนผู้คนมากนะคะก็คือกลับไปบ้านก็ให้รีบอาบน้ำนะคะแล้วก็ ถ้าน้องไปในพื้นที่เสี่ยงมาหรือมีบุคบุคคลในครอบครัวนะคะ เป็นผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยต้องรีบให้แจ้งกับ กองสาธารณสุขทราบนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่กอง สาธารณสุขเนี่ยกำกับกำชับไว้นะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วก็อยากจะฝากให้ผู้ปกครองมาแจ้งกับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของแต่ละแห่งทราบด้วยว่ามีบุคคลในครอบครัวเนี่ยไปพื้นที่เสี่ยงมานะคะขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ไว้วางใจส่งบุตรหลานมาศึกษาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางแพของเรานะคะก็ขอให้ท่านเชื่อมั่นว่าคุณครูของเราจะดูแลบุตรหลานของท่านนะคะเปรียบเสมือนเป็นบุตรหลานของเรานะคะสุดท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านนะคะท่านผู้ปกครองและนักเรียนพบกับหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและคุณครูประจำชั้นของแต่ละศูนย์ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน นักเรียนเข้าใหม่และนักเรียนที่ขึ้นชั้นเตรียมอนุบาล สาม ปีนะคะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้คุณครูเจษฎาพรแก้วอุย ครูกุ้งนะคะ ตำแหน่งครูปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางแพ ขอชี้แจงดังนี้นะคะ ตอนนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางแพของเราได้มีการปรับเปลี่ยนการปฐมนิเทศมาเป็นแบบออนไลน์ โดยที่ผู้ปกครองไม่ต้องมารวมตัวกัน เยอะๆนะคะ คุณครูก็ขออนุญาตแจ้งการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนนะคะ ด้านการเรียน ด้านการรับประทานอาหาร ด้านการเล่น ด้านการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ คุณครูจะอธิบายผู้ปกครองทราบว่า ศูนย์ของเรามีการปฏิบัติอย่างไร ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำคุณครูที่น่ารักภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางแพนะคะ คุณครูเจษฎาพรแก้วอุยครูกุ้งนะคะ ประจำชั้นเตรียมอนุบาลสามขวบค่ะ และคุณครูท่านต่อไปนะคะ คุณครูกัสมาฉิมอ่องค่ะ ครูฝ้ายนะคะ คุณครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลสองขวบค่ะ และคุณครูท่านต่อไปนะคะ คุณครูยุวดีอินเกตนะคะ ครูยุ้ยค่ะ ประจำชั้นเตรียมอนุบาลสองขวบค่ะ เรียนนะคะ วันจันทร์ วันอังคาร และวันพฤหัสบดี นักเรียนแต่งกายด้วยชุดนักเรียน สีแดง วันพุธ นักเรียนแต่งกายด้วยชุดพละ วันศุกร์ นักเรียนแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และทุกวันพระเด็กๆจะแต่งกายด้วยชุดขาว เวลารับส่งนักเรียนภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางแพ เวลาส่ง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกายี่สิบนาที เวลารับนักเรียนกลับบ้าน สิบห้านาฬิกา เมื่อเด็กๆมาถึงโรงเรียนในเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงยี่สิบ ผู้ปกครองจะส่งนักเรียนที่จุดรับส่งนักเรียน จะมีคุณครูเวรมาคอยคัดกรองนักเรียน วัดอุณหภูมิร่างกายของนักเรียนทุกคน ก่อนเข้าชั้นเรียน และให้เด็กๆล้างมือ ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ กิจกรรมหน้าเสาธง เราจะมีการสวดมนต์เคารพธงชาติ และออกกำลังกายตอนเช้า และต่อไปนะคะ กิจกรรมต่อไปของเราจะมีการจัดกิจกรรม หก กิจกรรมหลัก ตามหน่วยการจัดประสบการณ์ โดยมีการสอนแบบบูรณาการตามหน่วยการจัดประสบการณ์นะคะ เรามีการจัดกิจกรรม หก กิจกรรมหลักนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งคือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมที่สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมที่สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมที่หกนะคะ กิจกรรมเกมการศึกษา และพอเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ เด็กๆก็จะเตรียมตัวปูที่นอน รับประทานอาหารกลางวัน และแปรงฟันนะคะ เที่ยงถึงบ่ายสอง เด็กๆจะนอนพักผ่อนนะคะ บ่ายสองถึงบ่ายสองโมงครึ่ง เด็กๆจะเก็บที่นอน ล้างหน้า ทาแป้ง และดื่มนม บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงห้าสิบ เด็กๆจะเล่นกิจกรรมเกมการศึกษา บ่ายสองโมงห้าสิบถึงบ่ายสามโมง เด็กๆเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ นี่คือกิจกรรมระหว่างวันที่เด็ก อยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางแพนะและขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยมาโรงเรียนทุกวัน
นะคะ
และเตรียมน้ำดื่มมาให้นักเรียนทุกวันค่ะ แล้วพบกันตอนเปิดเทอมนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ